อันนี้คือ box set อีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นประมวลกฎหมายเล่มเล็กที่เป็น box set อีกเล่มหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำซึ่ง box set ตัวนี้นะครับจะมีเป็นแพ่งพาณิชย์วิแพ่งวิทยาอะไรเงี้ยหมดเลยนะครับซึ่งใครจะซื้อไปเป็นเล่มๆแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับประมวลกฎหมายเล่มเล็กนะครับเล่มนี้นะครับเป็นเล่มเล็กนะครับเอาไว้พกพาในการท่องนะครับซึ่งข้างในเล่มนะครับจะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ดูก่อนข้างในเล่มจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือเหมาะมากในการเอาไว้พกพาในการท่องตัวหนังสือเนี่ยไม่ได้เล็กเกินไปนะครับทุกคนสามารถที่จะอ่านได้ตัวหนังสือค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะเป็นเล่มเล็กไงเอาไว้พกพาง่ายนั้นถ้าใครต้องการเล่มเล็กนะครับแล้วก็ต้องการแบบว่าให้มันแบบครบเซตเป็น box set อย่างเงี้ยก็สามารถซื้อเป็น box set แบบนี้ได้นะครับเนี่ยเวลาทุกคนเอาไปพกไปท่องแล้วเวลากลับมาถึงบ้านเวลาเอามาเก็บก็สามารถเข้าไปใน box set แล้วเอาไปตั้งบนโต๊ะอะไรสวยๆได้เลยนะครับหรือถ้าใครแบบเฮ้ยไม่ได้ต้องการซื้อทีเดียวหมดเลยจะซื้อเป็นเล่มๆไปก็ได้ก็ซื้อแค่เล่มเดียวไปก็ได้สมมติว่าเฮ้ยปีหนึ่งเฮ้ยเราเรียนแพ่งพาณิชย์เว้ยเราก็เอาแค่แพ่งพาณิชย์เล่มเล็กเนี่ยเอาพกมีติดตัวไว้สักเล่มนึงนะครับเผื่อเอาแบบออกไปข้างนอกนะครับแล้วไม่อยากพกแบบประมวลเล่มใหญ่อะไรอย่างเงี้ยให้มันหนักกระเป๋านะครับเอาเล่มเล็กไปได้นะครับแล้วเวลาอยู่บ้านเราค่อยใช้เล่มใหญ่ในการจดก็ได้นะครับแต่เล่มเล็กเนี่ยเราก็มันก็เหมาะกับการที่เอาไว้ใช้ในการพกพาเอาไว้ท่องได้นั่นเองอ่ะนะครับทั้งหมดนี้นะครับถ้าใครสนใจก็สามารถดูได้ที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างได้เลยนะครับอันนี้เป็นประมวลกฎหมายเล่มเล็กนะครับของ The Justice Group ซึ่งก็แก้ไขล่าสุดหมดแล้วนะครับแก้สมรสเท่าเทียมเรียบร้อยแล้วทุกอย่างนะครับเป็นอัปเดตล่าสุดที่ตะกร้ามุมซ้ายด้านล่างนะครับก็สามารถที่จะเลือกสั่งซื้อแล้วก็ดูได้ในนั้นเลยเนาะ